สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลในแบบฉบับของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเอ่อต้องบอกว่าเป็นคู่ที่น่าสนใจมาก ในแง่ของสไตล์การเล่นที่มันมันต่างกันคนละขั้วเลย เรากำลังจะวิเคราะห์เกมระหว่างผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดที่จะเปิดบ้าน Gtech Community Stadium เจอกับแมวดำซันเดอร์แลนด์ครับ ซึ่งข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ก็มาจากบทวิเคราะห์ของเฮียยอน Morroc คือภาพมันชัดมากเลยนะ เป็นการสู้กันของทีมที่เกมรุกแบบร้อนแรงเหมือนไฟป่า กับอีกทีมที่เกมรับแข็งแกร่งเหมือนกำแพงน้ำแข็งเลย มันเป็นการปะทะกันของปรัชญาฟุตบอลที่น่าดูมากครับ
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะมันไม่ใช่แค่การแข่งฟุตบอล เก้าสิบ นาทีนะ แต่มันเหมือนการวัดกันไปเลยว่าปรัชญาแบบไหนจะอยู่รอดในเกมนี้ ซึ่งเอ่อบทวิเคราะห์นี้เขาก็ตั้งคำถามสำคัญเอาไว้เลยค่ะว่า จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อพลังบุกที่ยิงประตูเป็นว่าเล่น ต้องมาเจอกับเกมรับที่ขึ้นชื่อว่าเหนียวที่สุดทีมหนึ่งในลีก
อืม แค่คำถามก็น่าคิดแล้วครับ
แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นนะคะ คือตัวเลขจาก เอ ไอ Win Probability ที่แหล่งข้อมูลเขาเอามาอ้างอิง คือมันให้น้ำหนักไปทาง Brentford แบบชัดเจนมาก ให้โอกาสชนะสูงถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ห้าสิบสาม เลยเหรอครับ
ค่ะ ในขณะที่ซันเดอร์แลนด์มีแค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เอง ส่วนโอกาสเสมออยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งตัวเลขที่มันต่างกันขนาดนี้แหละค่ะ ที่ทำให้เราต้องมาเจาะลึกกันว่า เอ ไอ มองเห็นอะไรที่เราอาจจะมองข้ามไป
โห ต่างกันเกินเท่าตัวเลยนะนั่น โอเค งั้นก่อนจะไปดูฟอร์มปัจจุบัน ผมว่าเราต้องพูดถึงเรื่องสถิติการเจอกันในอดีตหรือ head to head กันก่อน ซึ่งพอผมไปดูข้อมูลจากแหล่งข่าวมานะ ต้องบอกว่าแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง คือในประวัติศาสตร์สโมสรของทั้งสองทีมเนี่ย เขาเคยเจอกันแค่ ครั้งเดียวถ้วนครับ
ใช่ค่ะ ครั้งเดียวจริง ๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกมากนะสำหรับสองทีมที่อยู่ในระบบลีกอังกฤษมานานขนาดนี้ มันเหมือนดาวหางโคจรมาเจอกันมากกว่า
จริงด้วยครับ แล้วเกมเดียวที่ว่าเนี่ยก็ไม่ใช่เพิ่งแข่งกันด้วยนะ ต้องย้อนไปไกลมาก วันที่ สามสิบ สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด หรือพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด นู่นเลยครับ ผลก็คือซันเดอร์แลนด์บุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดได้ สองหนึ่ง แต่คำถามก็คือ สถิติที่มันเก่าขนาดนี้เนี่ย มันมีความหมายอะไรกับเกมปัจจุบันบ้างไหมครับ
อืม ถ้าจะตอบแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะ ก็คือ แทบจะไม่มีความหมายอะไรเลยค่ะ ในบทวิเคราะห์ถึงกับบอกว่ามันไม่สามารถเอามาเป็นบรรทัดฐานอะไรได้เลย ลองนึกภาพตามนะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นี่ โลกยังไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ
ครับ
ฟุตบอลยังเป็นลูกหนังขาวดำอยู่เลยค่ะ นักเตะคนละชุด ผู้จัดการทีมก็คนละแนวคิด แท็กติกก็ต่างกันแบบสิ้นเชิง การเอาผลเมื่อ ห้าสิบ กว่าปีก่อนมาอ้างอิงก็เหมือนเอ่อเหมือนเอาสถิติขี่ม้ามาวิเคราะห์แข่งรถฟอร์มูล่าวันนั่นแหละค่ะ
แต่ในเชิงจิตวิทยาล่ะครับ พอจะมีผลอะไรบ้างไหม แบบว่า เฮ้ย เรามีสถิติชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์เหนือทีมนี้ อะไรแบบนี้ ถึงจะดูตลกก็เถอะ
อาจจะมีคนเอาไปทำป้ายล้อกันขำๆได้ค่ะ แต่ในห้องแต่งตัวนักเตะหรือในห้องประชุมทีมเนี่ย รับรองได้เลยว่าไม่มีผู้จัดการทีมคนไหนหยิบสถิตินี้ขึ้นมาพูดแน่นอน ดังนั้นอย่างที่บทวิเคราะห์เขาสรุปไว้เลยค่ะ มันคือการล้างไพ่เริ่มกันใหม่หมด
เหมือนไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย
ใช่ค่ะ เหมือน สอง ทีมนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นปัจจัยเดียวที่เราต้องโฟกัสจริง ๆ ก็คือฟอร์มการเล่นปัจจุบัน ซึ่งมันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลย
งั้นเรามาเริ่มที่เจ้าบ้านกันก่อนเลย ผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ด ซึ่งแหล่งข้อมูลใช้คำว่าฟอร์มช่วงหลังนี่ร้อนแรง แล้วก็โคตรดุ ถ้าดูจากผลงาน ห้า นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะ ชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้แค่เกมเดียว ซึ่งเกมที่แพ้ก็คือแพ้ให้แมนซิตี้ในบอลถ้วย ศูนย์สอง ก็ถือว่าพอเข้าใจได้ แต่ถ้าดูเฉพาะในลีกนี่น่ากลัวมากครับ
ใช่ค่ะ ผลงานในลีกของเขานี่สะท้อนปรัชญาการเล่นได้ชัดเจนมาก คือเดินหน้าข้างมันอย่างเดียว ไล่ตั้งแต่บุกไปชนะวูฟสองศูนย์
ครับ
ล่าสุดก็บุกไปชนะเอฟเวอร์ตันแบบสุดมัน สี่สอง ยิงรวมกัน สิบ ประตูจาก สี่ เกมลีกหลังสุด มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วค่ะ
พอจะเจาะลึกลงไปในเชิงแท็กติกได้ไหมครับว่า อะไรที่ทำให้เกมรุกของเขามันอันตรายและหลากหลายขนาดนั้น คือมันไม่ใช่แค่การสาดบอลยาวอย่างเดียวแน่
แน่นอนค่ะ จากการวิเคราะห์นะคะ เราจะเห็นว่าระบบของ Brentford เนี่ยเขามุ่งเน้นไปที่การ pressing สูง แล้วก็เปลี่ยนจากรับเป็นรุกให้เร็วที่สุดที่เรียกว่า quick transition นะคะ
ๆ อ๋อครับ
เขาจะไม่รอให้คู่ต่อสู้ตั้งโซนรับ แต่จะพยายามแย่งบอลกลับมาในแดนคู่แข่งเลย แล้วก็ใช้ผู้เล่นแนวรุกที่แบบมีความเร็ว ความสามารถเฉพาะตัวสูงเข้าโจมตีทันที สิ่งที่ทำให้มันหลากหลายก็คือ เขามีทั้งปีกที่เลี่ยงจี้เข้าในได้ มีกองหน้าที่พักบอลได้ดี แล้วก็มีมิดฟิลด์ที่สอดขึ้นมายิงได้ตลอด มันเลยทำให้คู่ต่อสู้จับทางยากมากค่ะว่าจะป้องกันทางไหนดี
แต่ในบทวิเคราะห์ก็มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะ ที่บอกว่าเกมรับมีหลุด ซึ่งดูจากผลการแข่งขันที่เสีย สอง ประตูให้เอฟเวอร์ตัน หรือก่อนหน้านั้นก็มีเสียประตูเรื่อยๆ มันเป็นความเสี่ยงที่เขายอมรับในระบบการเล่นแบบนี้หรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ แล้วคำตอบก็คือใช่เลย มันคือความเสี่ยงที่คำนวณมาแล้ว ปรัชญาของเขาคือ เราจะยิงให้ได้มากกว่าที่เสีย
อือหือ
เขาเชื่อมั่นในศักยภาพเกมรุกของตัวเองมากพอที่จะยอมเปิดพื้นที่ในแดนหลังบ้าง เพื่อแลกกับการมีผู้เล่นในเกมบุกมากขึ้น โดยเฉพาะเวลาเล่นในบ้าน Gtech Community Stadium ที่บรรยากาศมันเหมือนหม้อความดันสูง แฟนบอลคอยกระตุ้นนักเตะตลอด เก้าสิบ นาที มันยิ่งทำให้ปรัชญาบุกแหลกของเขามันทรงประสิทธิภาพมากขึ้นไปอีกค่ะ
โอเค ภาพของเบรนท์ฟอร์ดชัดเจนมาก คือทีมที่พร้อมจะแลกหมัด ชกคุณหนึ่งที แล้วหวังว่าจะสวนกลับได้สองที ทีนี้เราลองข้ามฟากไปดูทีมที่ปรัชญาตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงบ้าง แมวดำซันเดอร์แลนด์ ที่บทวิเคราะห์นิยามฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของเขาไว้อย่างเจ็บแสบว่า เสมอเป็นหลักชัยครับ
มันเป็นคำนิยามที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ เพราะว่า ห้า เกมลีกหลังสุดของเขาคือไม่แพ้ใครเลยนะ
ครับ
แต่ก็ชนะแค่นัดเดียว ที่เหลืออีก สี่ นะคือเสมอล้วนๆ มันคือทีมที่ฆ่าไม่ตาย แต่ก็ปิดบัญชีคู่ต่อสู้ไม่ลงเหมือนกันค่ะ
และผลงานการเสมอสี่นัดรวดของเขานี่ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ มีทั้งการบุกไปเสมอไบรตัน ศูนย์ศูนย์ เปิดบ้านเสมอลีด หนึ่งหนึ่ง แต่ที่พีคที่สุดคือ สอง นัดล่าสุดคือ การบุกไปยันเสมอแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้ ศูนย์ศูนย์ ถึงเอติฮัดสเตเดียม
ใช่ค่ะ อันนี้น่าทึ่งมาก
แล้วก็ตามด้วยการบุกไปเสมอสเปอร์ส หนึ่งหนึ่ง ผมอยากรู้จริง ๆ ว่า เขาทนแรงบุกของสองทีมนั้นได้ยังไง
นี่คือหัวใจของซันเดอร์แลนด์เลยค่ะ บทวิเคราะห์เปรียบเกมรับของเขาว่าเป็นกำแพงเมืองจีน ซึ่งหนูว่ามันไม่ใช่แค่การเปรียบเปรยนะคะ แต่มันเป็นการอธิบายแท็กติกของเขาด้วย เขาไม่ได้แค่จอดรถบัสนะคะ แต่มันคือการสร้างป้อมปราการที่มีระบบระเบียบมาก
อ๋อ
คือเขาจะถอยลงไปตั้งรับลึกหรือ low block แล้วก็คุมพื้นที่ในกรอบเขตโทษอย่างหนาแน่น บีบให้คู่ต่อสู้ต้องโจมตีจากด้านข้าง หรือไม่ก็ยิงไกลจากนอกกรอบ ซึ่งโอกาสเป็นประตูน้อยกว่า ผู้เล่นทุกคนมีวินัยในเกมรับสูงมากค่ะ ไม่หลุดตำแหน่งง่ายๆ มันคือการทำให้คู่ต่อสู้หงุดหงิดไปเอง
แต่การเล่นแบบนั้นมันก็ต้องแลกมาด้วยอะไรบางอย่างแน่ ๆ ซึ่งในที่นี้ก็คือเกมรุกใช่ไหมครับ แหล่งข้อมูลใช้คำว่ากองหน้าปืนฝืด ซึ่งดูจากสถิติที่ ห้า นัดหลังสุด ยิงได้แค่ สาม ประตู มันก็ดูจะจริงตามนั้นเลย
ถูกต้องค่ะ นี่คืออีกด้านของเหรียญเลย การทุ่มทรัพยากรเกือบทั้งหมดไปกับเกมรับ มันก็ทำให้เขาเหลือผู้เล่นในแดนหน้าน้อยมาก เวลาตัดบอลได้ การจะสวนกลับเร็วก็ทำได้ไม่ถนัดเพราะระยะทางมันไกล
ครับ
เขาเลยมักจะสร้างโอกาสยิงได้ไม่มาก และพอมีโอกาสความเฉียบคมก็ยังเป็นปัญหาอยู่ มันเลยกลายเป็นทีมที่เก็บแต้มจากการเสมอได้เรื่อยๆ แต่ยากมากที่จะพลิกเกมเป็นผู้ชนะค่ะ
มันทำให้ผมนึกถึงคำขานที่ว่า ทีมที่เล่นแบบนี้จะอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกระยะยาวได้จริงเหรอ การเก็บทีละแต้มไปเรื่อยๆ มันอาจจะไม่พอในท้ายที่สุด
เป็นประเด็นที่น่าถกเถียงกันมากค่ะ แต่ในมุมของซันเดอร์แลนด์เขาอาจจะมองว่านี่คือวิธีที่ดีที่สุดในการเอาตัวรอดด้วยขุมกำลังที่เขามีอยู่ การเก็บหนึ่งแต้มจากแมนซิตี้หรือสเปอร์สำหรับเขาแล้วมันมีค่าไม่ต่างจากชัยชนะเลยนะ
ก็จริงครับ
มันคือการเล่นตามศักยภาพ แล้วก็พยายามเก็บทุกแต้มที่เป็นไปได้ ซึ่งมันก็พาเรามาสู่ภาพรวมของเกมนี้ ที่จะเป็นบททดสอบที่สมบูรณ์แบบของทั้งสองปรัชญาเลย
ใช่เลยครับ ภาพในหัวผมตอนนี้คือเบรนท์ฟอร์ดที่เหมือนฝูงผึ้งแตกรัง จะดาหน้าบุกเข้าใส่ตั้งแต่นกหวีดแรก ขณะที่ซันเดอร์แลนด์ก็จะถอยไปตั้งกำแพงรอรับอย่างใจเย็น คำถามคือกำแพงของซันเดอร์แลนด์จะต้านทานเหล็กในของเบรนท์ฟอร์ดได้นานแค่ไหน ซึ่งทัศนะจากเฮียยอน Morroc ก็ค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องนี้
ค่ะ บทวิเคราะห์ให้เหตุผลไว้อย่างมีน้ำหนักมาก คือแม้จะยอมรับว่าเกมรับของซันเดอร์แลนด์แข็งแกร่งและมีวินัยสูงมากจริง ๆ แต่คุณภาพเกมรุกของเบรนท์ฟอร์ดในเวลานี้ บวกกับความได้เปรียบมหาศาลจากการเล่นในบ้าน มันน่าจะมากพอที่จะสร้างรอยร้าวบนกำแพงนั้นได้ในที่สุด ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าทำที่หลากหลาย ลูกตั้งเตะหรือความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่น
ซึ่งแหล่งข้อมูลก็ฟันธงไปที่ชัยชนะของเจ้าบ้าน พร้อมกับให้สกอร์ที่คาดการไว้ด้วยคือเบรนท์ฟอร์ดชนะ สองหนึ่ง ประเด็นที่น่าสนใจสำหรับผมคือสกอร์นี้ครับ ผมเข้าใจเลข สอง ของเบรนท์ฟอร์ดนะ แต่เลข หนึ่ง ของซันเดอร์แลนด์นี่สิ มันมาจากไหน ในเมื่อเราเพิ่งคุยกันไปว่าเกมรุกของเขาฝืดมาก
จุดนี้เป็นอีกหนึ่งการวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งจากแหล่งข้อมูลเลยค่ะ คือการคาดการณ์ว่าเกมนี้น่าจะมีสกอร์สูง หรือมีประตูรวมกันเกิน สองจุดห้า ลูก
อ๋อ
เหตุผลก็คือการที่เบรนท์ฟอร์ดจะเปิดเกมบุกเต็มสูบอย่างที่คาดการณ์กัน มันก็หมายความว่าเขาจะทิ้งพื้นที่ว่างมหาศาลไว้ข้างหลัง ซึ่งมันจะเข้าทางแผนการเล่นของซันเดอร์แลนด์ที่รอสวนกลับอยู่แล้ว
เข้าทางเลย
ใช่ค่ะ แม้โอกาสของเขาจะมีไม่มาก แต่ขอแค่ครั้งเดียวที่แม่นยำมันก็เป็นประตูได้เลย เพราะอย่างที่เราคุยกันว่าเกมรับของเบรนท์ฟอร์ดเองก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบ มีรอยรั่วให้เห็นอยู่บ้าง
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือเบรนท์ฟอร์ดยอมเสี่ยงที่จะโดนสวนเพื่อแลกกับการบุกเต็มที่ ซึ่งมันก็เพิ่มโอกาสที่ทั้งสองทีมจะยิงประตูได้นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ มันคือผลลัพธ์ที่เป็นไปได้มากที่สุดจากสไตล์การเล่นของทั้งสองทีมที่มาชนกัน ดังนั้นสกอร์ สองหนึ่ง จึงสะท้อนภาพว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าจะทำสำเร็จในการเจาะแนวรับทีมเยือนได้มากกว่า หนึ่ง ครั้ง แต่ก็มีโอกาสสูงที่จะพลาดเสียประตูจากจังหวะโต้กลับเช่นกัน ซึ่งท้ายที่สุดแล้ว คุณภาพในเกมรุกที่เหนือกว่า ก็น่าจะทำให้เขาคว้า สาม แต้มไปได้ค่ะ
สรุปภาพรวมอีกครั้งก่อนจะจากกันไปนะครับ นี่คือการปะทะกันอย่างแท้จริงระหว่างเกมรุกที่จัดจ้านของเบรนท์ฟอร์ดกับเกมรับที่แข็งแกร่งของซันเดอร์แลนด์ ผลลัพธ์ในเกมนี้จะเป็นบทพิสูจน์ที่น่าสนใจมากว่า ปรัชญาแบบไหนจะมีประสิทธิภาพมากกว่ากันในเกม เก้าสิบ นาที
และมันก็ทำให้หนูอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดไปจากสิ่งที่เราคุยกันวันนี้ค่ะ
ครับ นอกเหนือจากผลแพ้ชนะในเกมนี้ สิ่งที่น่าขบคิดในภาพใหญ่ของวงการฟุตบอลยุคปัจจุบันคืออะไร ในยุคที่ข้อมูลและสถิติเข้ามามีบทบาทสำคัญ ปรัชญาการสร้างทีมแบบไหน มีแนวโน้มที่จะนำไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนได้มากกว่ากัน ระหว่างการเป็นทีมผู้เชี่ยวชาญ หรือ Specialist ที่มีจุดเด่นสุดขั้วทางใดทางหนึ่งอย่างชัดเจน อย่างเกมรุกของเบรนท์ฟอร์ดหรือเกมรับของซันเดอร์แลนด์ กับการเป็นทีมแบบสมดุล หรือ Generalist ที่อาจจะทำได้ดีในทุกๆ ด้าน แต่ไม่มีด้านไหนที่โดดเด่นเป็นพิเศษจนหาใครเทียบได้ยาก คำถามนี้ไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดนะคะ แต่มันสะท้อนให้เห็นถึงแนวทางการทำทีมที่แตกต่างกัน และน่าจะทำให้เราดูฟุตบอลในเกมต่อๆไปได้สนุกและมีมิติมากขึ้นค่ะ